สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาจากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภาควิชาส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพี่ที่อยู่กรุงเทพแล้วหนีน้ำท่วมมา แล้วพี่เขาไม่กลับไปกรุงเทพอีกเลย เพราะสาเหตุอะไร พี่เขามาทำอะไร เราจะพาไปรู้กันนะครับ วันนี้ เชิญครับ
ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ตอนปี 54 น้ำมันท่วมใหญ่นะน้ำมันท่วมใหญ่ที่กรุงเทพ ตอนนี้ผมก็เลยตระหนักว่าต่อไปเนี้ยใครที่สามารถผลิตอาหารเองได้เนี่ย คนนั้นก็จะสามารถอยู่รอดในยุคปัจจุบันนะฮะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเงินมันก็จะไร้ค่า ข้าวปลาอาหารเนี่ยมันน่าจะจับต้องได้มากกว่า ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจที่จะขึ้นมาบ้านแฟนเนี่ย แล้วก็พอดีเขาขายที่นาแล้วก็นำเงินที่เก็บสะสมเนี่ยมาซื้อที่นา เพื่อเป็นบ้านสวนตอนแรก ๆ แฟนเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็พยายามยืนยันที่จะเจตนารมณ์ว่ามันเป็นของจริงจับต้องได้ ก็เลยมาแปลงนาเนี่ยเป็นบ้านสวนครับ เป็นบ้านสวนจากที่นาโล่งๆนะครับ ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวแห้งแล้งมาก เพราะว่าเขตอีสานเนี่ย8 เดือนเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะครับ เป็นเขตแบบสวรรณานะครับ ก็คือหมายความว่าภายใน1 ปีเนี่ยฝนน้อยมาก
ครับ
จะไม่มีต้นไม้อะไรที่มันขึ้นได้นะครับ ต้นไม้ที่ขึ้นได้ก็จะเป็นไม้ท้องถิ่นที่อึดจริง ๆ หรือไม่ก็พวกนกปลูก ผมก็เนี่ยครับมาปลูกไม้ป่า ไม่ว่าจะเป็นสะเดาขี้เหล็กหรืออะไร เพื่อเป็นไม้เบิกร่องก่อน ตอนปลูกแรกๆ ไม่มีน้ำลำบากก็ต้องรดต้องหิ้วเป็นกระแป๋งกระแป๋งรดทีละต้นทีละต้นวันทั้งวันเนี่ยสมมุติเราปลูกต้นไม้100ต้นเนี่ยเราก็รดเนี่ยกระแป๋งหิ้วเดินไปเดินมาอยู่กันทั้งวันนะฮะเพื่อต้นไม้แค่50ต้นเขารอดคราวนี้ พอปีแรกต้นไม้เขารอดแล้วนี่เราก็ค่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เน้นทำอยู่ทำกินก่อนให้ตัวเองมีกิน ผมตั้งปณิธานว่าทำอย่างไรให้มีพืชผักและอาหารเนี่ย อยู่ภายในอาณาจักรของเราเนี่ย เขตพื้นที่ของเราเนี่ย ภายใน 365 วันเนี่ยคุณไม่ต้องออกไปไหนเลย ก็เด็ดตรงนู้น ยืนตรงนี้อยากกินตำบักคุงก็ไปเด็ดบักคุงเด็ดมะเขือเด็ดบักพริกเอียงเนี่ยนะครับแล้วก็อยากกินปลาก็ไปตกปลาอะไรเงี้ยเนี่ยผมคิดแค่นี้ว่า
ครับ
ถ้าทำได้ตรงนี้ภายใน 365 วัน เรารอด แล้วที่เหลือเราก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดไปขายได้ก็เหมือนกับพวกนี้ผักหวานเวียดนาม ผักพื้นบ้านผมที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตได้พวกเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับ ผมก็ทำเองแพ็คเอง
ครับ
บางคนบอกทำไมไม่ไถที่ปลูกอ้อยปลูกมันไปเลยมันยากครับ เราไม่เคยทำพ่อแม่เราไม่เคยทำผมมีแต่แรงกายกับจอบเล่มเดียว สิ่งที่ผมทำได้ก็คือนี่ครับปลูกพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็เก็บเมล็ด แล้วก็แจกจ่ายให้กับ เพื่อนๆในเฟซอะไรเนี่ยครับก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยผักชีน้ำเวียดนามเนี่ยฮะผมเอามาเมื่อสมัยที่ไปทำงานนะฮะที่คาสิโนผมก็นำมาแล้วมันหอมมากในประเทศไทยนี่มันจะสูญพันธุ์แล้ว
ครับ
นะผมก็นำมาเนี่ยนำมาทำเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกให้กับเพื่อนๆในเฟซนะครับ ก็อยู่ได้นะลาออกงานมา 5-6 ปีแล้วครับ ก็พยายามดันตัวเองให้อยู่ได้ครับผม
พี่ไม่มีเงินเดือนแล้วพี่อยู่ได้ยังไงครับกับการมาทำการเกษตรที่นี่ครับ
ก็ คืออย่างแรกเลยเนี่ยนะครับก็ต้องอดก่อน
ครับ
ต้องรู้จักอดให้เป็นอะไรที่เรา สมัยก่อนเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเคยไปเดินห้างเคยไปดูหนังเที่ยวผับเที่ยวเธคกินบุฟเฟ่ซื้อน้ำหอมซื้อของแบรนด์เนมนี่เราต้องตัดก่อนเพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนแล้วใช่ไหมครับและอีกอย่างเราก็ไม่ใช่ราชการ
ครับ
บำนาญของเราก็คือต้นไม้ เราก็ต้องตัดไปเลยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยตัดไปเลย ก็แล้วก็มาปลูกกินเองอยากกินผลไม้เราก็ปลูกผลไม้อยากกินผักเราก็ปลูกผัก
ครับ
ซึ่งในเยอรมันเนี่ยเขาจะมีชมรมเขาจะมีกลุ่มของเขาที่เขาอยู่ได้โดยที่ใช้การแลกเปลี่ยนกันเอาไข่ไปแลกปลาเอาปลาไปแลกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยที่เยอรมันเขามีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการ กินอยู่อย่างประหยัด น่าจะเคยดูนะครับพวกรายการพวกนี้ตามรายการทีวีก็กินอยู่อย่างประหยัดมีเงินแค่100 บาทเนี่ยอยู่ได้ยังไงเป็นอาทิตย์เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาแข่งขันกันอยู่ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่า เราจะอยู่ได้ยังไงในที่ของเราอะครับโดยที่ มีปลากินมีผักกินมีข้าวกินเนี่ยทำสมัยแบบโบราณเนี่ยครับเขาไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวแต่เขาอยู่ได้ แต่คนสมัยนี้ ก็หลงกันไปเนี่ยครับจุดประสงค์ของเรา อยู่ได้อย่างไรเราก็ขายผลิตผล ให้กับเพื่อนๆที่สนใจโดยเราจะเลือกต้นไม้ที่ แปลกๆอะครับนะฮะที่ไม่มีในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้ว พืชที่พี่เลือกที่จะปลูกอะครับคือ
ก็
พืชแบบประมาณไหนครับ
จะเป็นพืชพันธุ์พื้นบ้านครับที่สามารถเก็บต่อยอดได้เรื่อยๆเพราะว่าพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยข้อดีของเขาคือแข็งแรง แล้วก็ทนสภาพภูมิอากาศอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าพวก พันธุ์ที่ตัดต่อพันธุกรรมอ่ะมันโตดีมันให้ผลผลิตดีก็จริงครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บไว้ปลูกได้อีกแต่พันธุ์พื้นบ้านเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บต่อรอบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเข้าใจเขาเราก็ปลูกแบบผสมผสานมันก็น่าจะอยู่ได้ผมก็เลยเนี่ยครับไปหา ตัวนี้เรียกว่าผักหวานเวียดนามนะครับหรือว่า ภาษาจริงๆเลยเขาเรียกว่าผักชายา CHAYA นะครับชายาลอง search หาใน Google ดูนะครับตัวนี้เนี่ยคุณสมบัตินะครับมันก็จะมีโปรตีนสูงแคลเซียมสูงฟอสฟอรัสสูงนะครับ ในกลุ่มแถบ ประเทศอเมริกากลางอเมริกาใต้เนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกัน หรือแถบประเทศแอฟริกาเนี่ย เขาจะใช้พืชตัวนี้นะครับปลูกเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเขาไม่อดอยาก เด็กนักเรียนที่ขาดโปรตีนเนี่ยเขาจะใช้พืชตัวนี้นะครับ มาทำอาหาร ผัดต้มตุ๋นแกงทอดก็แล้วแต่ประเทศของเขา ตอนนี้ผมก็จะมีกลุ่มเล็กๆอยู่ที่ประเทศบราซิล นะครับบราซิลแล้วก็แถบโบลิเวียแถบอะไรพวกนั้น เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ว่าพืชตัวนี้มันสามารถแปรรูปทำอะไรได้บ้าง แต่ในไทยอ่ะคนยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับพืชตัวนี้มากนัก เพราะว่ามันมีพืช อื่นๆเยอะ นี่ตัวนี้ชื่อว่าผักชายานะครับ สายพันธุ์แท้ที่ผมนำเข้ามาจากเวียดนามเอง นะฮะตัวเนี้ยมันเป็นพืชของท้องถิ่นเม็กซิโก ประเทศเม็กซิโก มันเข้าไทยได้ยังไงอะครับ มันเข้าไทยได้เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2ทหารเม็กซิโกไปรบที่เวียดนาม เอาตัวนี้มาปลูกในเวียดนาม แล้วก็ค่อยๆแพร่มาทางกัมพูชา แล้วก็เข้ามาทางสระแก้วทางศรีสะเกษบ้านเราจนแพร่พันธุ์เข้ามาในประเทศไทย แต่ที่ปลูกในประเทศไทยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะกลายพันธุ์แล้วเพราะว่ามันหลายปีนะ50 60 70 ปีแล้ว เจอสภาพภูมิอากาศ ผมก็เลยไปดั้นด้นที่ประเทศเวียดนามที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดมันก็ได้มาจนได้พันธุ์แท้ นะฮะจะมีใบใหญ่แล้วก็มีก้านใบนิ่ม แล้วก็ยอดที่ อวบกรอบนะครับ ยอดที่อวบกรอบ ยอดตัวนี้ก็สามารถจะไปผัดแทนคะน้าได้ทุกอย่างนะครับ ส่วนในกลุ่มประเทศ บราซิลที่ผมเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับเขาจะมีการแปรรูปนะคะนี่อันนี้ของผมก็จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อบแห้ง นะครับสำหรับคนเมืองนะสำหรับคนเมืองที่ไปหาผักทานยากอ่ะ ก็จะมีตัวนี้วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับ ก็ จะผัดจะแกงจืดใช่ไหมฮะก็เอาตัวนี้ไปแช่น้ำให้มันพองเสร็จแล้วก็ไปใส่เลยคราวนี้สาหร่ายอายเลยครับแกงจืดกับวุ้นเส้นหมูสับนี่หอมมากตัวนี้ หรือจะไปต้มดื่มเป็นชาดำเย็นใส่มะนาวอร่อยมาก ตัวนี้ไปผัดกับไข่ อะไรก็ได้ ตัวนี้เราก็แปรรูปกันก็คือจำหน่ายในคนที่สนใจเราไม่ได้ไป เผยแพร่อะไรมากนัก ก็เหมือนกับแจกกันนะแต่ตัวนี้ผมก็ทำเองแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์พืชที่ผมอย่างที่บอกไปกล่าวข้างต้นเป็นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านนะฮะ แล้วก็แพ็คแบบนี้แล้วก็แจกจ่ายกันไป งานเกษตรผมก็ไปบ่อยนะฮะไปถือเอกสารไปเนี่ยถือเอกสารพวกนี้ไปเผยแพร่นะครับ คนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ ไปตั้งปี2ปี แต่ปัจจุบันนี้ลอง search หา Google ดูนะครับ รู้สึกว่า มันจะดังแล้ว เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่โพสต์ข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตคนเขาก็มาสอบถามกันเยอะเนี่ยฮะต่างประเทศเขานำมาอัดแคปซูลเพื่อเป็นทางเลือกกับผู้รักสุขภาพ นะครับ เนี่ยฮะเราก็ ผมก็ทำเลียนแบบต่างประเทศเขาแล้วครับ ต่างประเทศเขาทำอะไร ผมก็ทำแบบนั้นนะครับ ก็ เนี่ยครับ อยู่รอดได้ก็ กินกล้วยในสวน กินปลาในสวน กินผลไม้ในสวน ใช้เงินให้น้อยที่สุด แล้วก็อย่าหรูหราฟู่ฟ้า แล้วก็ ผลิตผลเกษตรที่เรามีนำไปขายนำไปต่อยอดนำไปแปรรูป ผมไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนมา5 ปีแล้วครับ ก็อยู่ได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องที่มาช่วยเหลือนะครับ มาดูคน <laughs> มาดูคนผีบ้าปลูกต้นไม้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ